ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมาได้นะเว้ย
ลูกมันหรือตัวมัน มันต้องมีอะไรช้อนมันนะ
มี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 อยู่อ่ะมีอยู่ครับ เดี๋ยว เอาไงดีวะ
เอาเหล็กอันนี้ออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวจิ้มมันเนี่ยเราขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยเออ
ไม่พอหรอก
เรื่อยๆที่ได้
มีฝาแหละคือเก่าเลย ยกขอบขึ้นเลย ทีนึงอีกทีนึงเร็วอีกอีกหน่อย
พี่ออกพี่ออกไกลๆนะเผื่อมันวิ่ง
ดึงไง ไม่ไอ้บ่วงรัดคอมอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า หมดตัวก่อน
ดึงดึงขาหน่อยดึงขาแบบปัดตูดมาทางนี้หน่อยดิ พี่เนี่ย มีน้ำเปล่าฉีดล้างหน่อยดิ เดี๋ยวไปทั่วแล้ว
เจ็บ ลักษณะที่มันเปี่ยวมันพยศแบบนี้เขาเรียกเป็นแนววัวอะไรเป็นแนววัววัววัวทุ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับวัวทุ่งครับ
อืม มันจะค่อนข้างควบคุมลำบากใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ร้อยกว่าสามร้อย
ประมาณเกือบเกือบสองร้อย เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเท่าไหร่
เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นซื้อมาทำพันธุ์หรือเปล่า
วินวินขึ้นเลยวินขึ้นเลย ไปไปไป ไป
รอดคุณรอดขึ้นไปเลย
บุญรอดเวเบอรี่
เรียกเรียกไปเลยพี่เรียกเรียกบอกว่า
มันไม่มีชื่อหรอกเพราะเพิ่งซื้อมา เพิ่งซื้อมาครับพี่
อ่ะเอาไปเลี้ยงเขาเอาไปเลี้ยงลูก ไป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  เออไป
ไปอีกทีอีกที
เขาไม่ได้ไปทำอะไรลูกเขาเอาไปเลี้ยง
พี่ปล่อยนะไปอยู่ตูดมัน
ติดตรงเป๊ะเลย
เออขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลย
ไปไปไปลูกเออ
โอเค
ไปเอาหัวลงแล้ว
ซื้อมาทั้งหมดกี่ตัวนะ
สิบตัวครับ
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
เมื่อวานครับ
อ่า ซื้อเอามาทำอะไรพี่
มาเลี้ยงต่อ
เลี้ยงต่อ
ครับ
อืม มันหายไปกี่ตัวฮะ
ล่าสุดน่าจะสามมั้งครับ
สามสามทั้งตัวนี้เนาะ
อ่า
สามทั้งตัวนี้
อ๋อ
ที่เหลือยังไม่รู้อยู่ไหน
อ๋อยังหาไม่เจอ
<laughs> ครับผม
ครับ เราซื้อมาทั้งหมดกี่ตัวนะพี่
ซื้อมาสิบฮะ
สิบตัว
ครับ
ซื้อมานี่เพื่อที่จะมาเลี้ยงหรือว่ามาให้
เอามาเอามาเอามาเลี้ยงต่อฮะ
อ่า
เอาใส่เลย
สิบตัวที่ว่านี่มีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวครับพี่
ตัวผู้หมดครับ
ผู้หมด
ครับ
เอาเป็นเป็นนิพันธ์อะไรครับพี่โทษที
ผมซื้อรวมๆมาฮะมันมีทั้งวากิวก็มี
อ่า ครับ
มีบาร์มันมีชาโลเล่
ครับ อ่า
ครับมันปนกัน
โดยปกติแล้วที่บ้านหรือว่าตัวของพี่เองเนี่ยเลี้ยง เลี้ยงไว้เยอะไหมฮะ
เลี้ยงก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบตัว
ครับ
ครับ อืม อันนี้คือวัวที่เพิ่งซื้อมา
ครับครับ
นานยังฮะ
เพิ่งซื้อเมื่อวาน
ครับนี่
ตอนเย็น
ฮะอันนี้ถ้าถ้าคิดคิดจะเป็นมูลค่าเนี่ย
เพิ่งขนมาเมื่อเย็น
ของวัวที่ที่ซื้อมาตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอผมว่าตีสักหมื่นสามได้มั้งฮะ
อ่า หาเจอกี่ตัวแล้วเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งรู้ว่ามันมันมาเนี่ยก็ตัวแรกครับ
อ่าอ่า
ครับแต่ว่ามันเห็นน้องบอกว่านับได้สามตัวเดี๋ยวรอเอ้ยรอนับได้เจ็ดเนาะเดี๋ยวสามเดี๋ยวไปดูมันอาจจะอยู่ในฟาร์มแหละ
ครับ อืม อ่าอ่าเหลืออีกสาม อ๋อครับครับครับอืม
ครับ